การที่เรายิ่งวิ่งตามเขายิ่งเกาะติดเขายิ่งทำอย่างเงี้ยเขายิ่งไม่รักเราเขายิ่งเบื่อเราเขายิ่งอยากจะหนีเราหรือทิ้งเราไปให้พ้น นะฮะเรารักตัวเราเองเหอะหันมารักมาสนใจตัวเองดูแลตัวเองให้ดีๆเดี๋ยวเขาอาจจะต้องเป็นฝ่ายวิ่งไล่ตามเราเขาจะต้องกลัวคนอื่นมาจีบเราเขาจะต้องกลัวคนอื่นมาอยากได้เรา แล้วเขาจะเห็นค่าเราในวันนั้นไม่ใช่เรามัวแต่ไปวิ่งตามเขาแล้วก็บอกเดี๋ยวเธอจะเสียใจวันหนึ่งเธอไม่มีฉันเธอจะเสียใจเขาไม่เสียใจหรอกคุณน่ะเสียใจอยู่คนเดียวเพราะคุณมัวแต่ท่องอ่ะคุณมัวแต่ท่องว่าคุณรักเขาคุณผูกพันกับเขาแต่ถ้าคุณมีอะไรดีจริงๆเนี่ยเขาสิต้องรักคุณเขาต้องตามหวงตามหึงคุณเขาต้องไม่อยากเสียคุณไปแต่อันเนี้ยคือคุณวิ่งตามเขาเมื่อไหร่ก็ตามเราวิ่งตามใครเขาจะมีแต่วิ่งหนีเรา นะอยากให้คนมารักอยากให้คนมาหลงอยากให้คนมาวิ่งตามทำตัวเองให้ดีทำตัวเองให้มันมีคุณค่าทำตัวเองให้ใครๆก็อยากได้ แล้วเขาจะวิ่งตามอยากได้จะหวงแหนเราแต่ถ้าเรามัวไปตามเขาอยู่อย่างเงี้ยเราท่องไปเถอะเดี๋ยวเธอจะเสียใจวันนึงเธอไม่มีฉันเธอจะรู้สึกเขาไม่รู้สึกหรอกเขาอาจจะรู้สึกดีก็ได้ถ้าสมมติวันนึงเขาไปเจอผู้ชายที่ดีกว่าเรา จำเอาไว้นะตราบใดที่เราคิดว่าเราทำดีเนี่ยถ้าเราทำดีจริงอ่ะเขาจะรักเขาจะเห็นแต่ถ้าเราทำดีกับคนที่เขาไม่ดีอ่ะ ถ้าคุณทำดีกับคนที่เขาไม่รักคุณคุณทำดีกับคนเลวคุณทำดีกับคนที่เขาไม่สนใจไม่แคร์ความรู้สึกคุณทำให้ตายเขาก็ไม่เห็น คุณเคยได้ยินคำว่าผิดปิดทองหลังพระไหม ไม่มีใครเห็นเขาเวลาเขาไปปิดทองไปวัดเขาก็แปะแปะแผ่นทองที่หน้าตักพระมือพระหน้าพระหัวพระอะไรก็ตาม ถ้าคนที่เดินไปปิดทองหลังพระใครจะเดินไปดูว่าคุณปิดทองตรงนั้นเหมือนกันเวลาเราทำความดีอ่ะถ้าเขาไม่เห็นความดีเราทำให้ตายทำยังไงเขาก็ไม่เห็นเพราะเขาไม่คิดว่าเราดีสำหรับเขาเขายังเฝ้ามองหาคนอื่นที่ดีกว่าเราเรื่อยไปดังนั้นเราทำดีให้ตายเขาก็ไม่เห็นความดีของเราจงเก็บความดีเราไว้เพื่อตัวเราเองและเพื่อคนอื่นที่เขาเห็นค่าดีกว่าถ้าเราให้เวลาคนคนนี้มาหกเดือนปีหนึ่งสองปีแล้วเขาก็ยังไม่เห็นความดีเราเนี่ยผมจะบอกเลยเสียเวลาเปล่าคุณทำดีให้ตายคุณพร่ำบอกว่าคุณดีเขาไม่เห็นคุณดีเขาก็ไม่เห็นคุณดีวันยังค่ำเสียเวลานะฮะผมจะบอกเลยทำดีผิดคนชีวิตเราเหมือนหายใจทิ้งสู้เราเอาความดีเนี่ยกลับมาดูแลตัวเราเองแล้วไปหาคนที่เขาเห็นความดีของเราดีกว่า นะ อันนี้สอนเอาไว้นะเพราะเคยโง่มาก่อน เคยทำดีกับคนผิดคนมาก่อนทำดีให้ตายสุดท้ายมันก็ทิ้งไปเอาคนอื่น เสียเงินเสียทองเสียเวลาเสียอนาคต ดังนั้นอย่าไปเสียเวลากับคนที่เขาไม่เห็นค่าของเราจำเอาไว้ ทั้งผู้หญิงผู้ชายจำเอาไว้อืม